สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยแล้วพี่น้องจ๋าโอ้ย เข้าครัวอีกแล้วพ่อครัวหัวปวน พอลองเทนกันแล้วสิ ตำเฮ็ดพี่น้องจ๋าป่นเฮ็ดเนาะ ปลาร้าเขมรจ้า ครัวกับสิหกนั่นแหละเติบไปพี่น้องในช่วงนี้เฮ็ดอ๋อ มีเวลา อันนี้ใส่ปลาร้าเขมรนะคะ นี่ก็แกงเห็ดค่ะหม้อมาเริ่มเทิมเลย ไม่รู้เบอร์อะไร กินให้จุใจไปเลย อืมใส่ผักขะแยงพี่น้องจ้าเนาะ อืม หมูจอมากินข้าวนำกันได้พี่น้อง อีพ่ออีแม่ทั้งหลาย อุ้ยลุง มันสิขวำ กินก่อน อือหือ ป่นเห็ดพี่น้องจ้าเอาไปนัวมาใส่ลุง ใบแมงลักลงไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตำเห็ดฝั่งสุรินทร์บอลงเทนแหละ
ครับผม
เดี๋ยวเขาตำให้ ป่นเห็ดเนาะ โบะเสิร์ต โบะเสิร์ตไปว่าตำเห็ด ใส่น้อยแซ่บน้อย ปลาร้าลงมาเลยไหมลุง ปลาร้า ปลาร้าเขมรเจ้าอยู่ใส่
นี่ครัวเรียบร้อยแล้วครับ
เอาลงเอาลงมาใส่เบิร์ดนี่บ่ ปลาโท จะไม่เค็มบ่ หมุดจอมากินข้าวนำกันเลยพี่น้อง
เห็ดมันเยอะไม่ใช่เหรอ
ต้มเห็ดแกงเห็ดป่นเห็ดเออ เมนูเห็ดจ้า ตำเสร็จแล้วนะจ๊ะนี่ไง ป่นเห็ดเนาะ ป่นเองตำป่นเองกินเองนะคะ มาเด้อพี่น้องเออเบาๆไรห่างนะหิวแล้ว พอน้องเทนนั่นทอดไข่อีก นั่นใส่แล้วบอกอ้วนมาเด้อ สบายดีพี่น้องกินข้าวค่ะ จูไพ่จูมันจะกินข้าวกันนะ ถ้าอยากกินก่อนถ้าอยากน้ำลังกินน้ำลัง
เออคิวอ่ะ สวัสดีครับเราพี่น้องทานข้าวครับผม
มาเด้อบูกินข้าวบู <laughs> บักบูมันก็ดูแล้วมันยำสาวมันอยากเห็นบ่
ครับดีเลย
เมนูป่นเห็ดจ้ะ
อันนี้เมนูเห็ด
สูตรเขมร สูตรสุรินทร์บ่
ครับผม
แซ่บ เฮ็ดเงื่องแหน่เฮ็ดหายามเช้านำ ลูกรักว่าว่าไม่ให้เกินยี่สิบสามยี่สิบสี่
ว่า นะครับ ลงมาแล้ว
ใช่โทรไปมา
อืม
แก้มกับน้ำคุณร้อยห้าสิบ
อืม
ค่าขนม
อืม
ให้ค่าสองร้อยค่างอน
อืม จุดนะ
อืม
ว่าไง
เมื่อวาน
อืม เดี๋ยวน้องเอ๋ยนี่
แซ่บ วันนี้คุ้มจริงๆแหละ
อืม
มื้อนี้มันบ่ตกเลยฝนกะ
ไม่ไม่มาแล้วนะ ผ่านมาไทยลั่นไปกองกองเลย
อืม กันทันไทยลั่นบ่เฮิง
กูโดนอีกข้างหรือเปล่า
ไป
กูโดน
อืม
ได้อะไรกิน
เผ็ดนะ
มีใครกินแต่เห็ดเนาะเห็ดกำลังออกว่ะ
อืม เมนูเห็ดจ้า กินแต่ตาเหลือกตาสดเลย มันน่าจะเห็ดเป็นปลาแดกได้เนาะ ปลาแดกเห็ดปวก เป็นไงเสียมใหม่มาอันบ่
อืมก็ได้อยู่
อืม ไปทางไหน
เออพ่อหนังที่เดิม วันนี้กำลังอธิบาย
อืม
จัดเนาะงานงับเหรอ
จะงานจะนะเออ
อืม อะไรกระดาวดิ ที่ขี้เกียจไม่ใช่เพราะอะไรนะพี่น้องข้ามร้อน
อืม
<laughs> คลุกให้มันนะข้ามร้อน
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อืม
พี่น้องอีแม่เด้ ป่นเฮ็ดกระยาแกงเฮ็ดกระยาเลย
อืม ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลย
อืมทั้งฮอด
ไม่สอนไปทางไหนวันนี้ ไม่สอน
อยู่ไหม
อืม อืม
ลาเลยเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห่งเบิดสุขุสุคนเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สวัสดีครับจะหมดแล้วพี่น้องเอ้ยถ้วยหนึ่งเรียบร้อยอืม
อร่อยมากเลยอ่ะ กินเยอะๆเลย
อืม